คว้าชัยชนะ มองไม่เห็นไปข้างหน้าไงคะ แสงคุณธรรมพิพากษา อย่า
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ดวงดาวเอ๋ยลงมอบพลัง
พยายามเบามือแล้วกันนะ
บินไปเลยอย่า
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ
ระวังไป จ้า
ยะฮู พยายามเบามือแล้วกันนะ
แสงคุณธรรม แสงสว่างทั้งปวง
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ
อย่า ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง
หา ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
ความพิโรธในนามเทพเจ้า
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
จะลงทัณฑ์ความชั่ว ฉันจะฝังเธอ
ไปกันเลยไหม
ลงในทรายแห่งกาลเวลา
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง
เวลา
ของเด็ดเลยใช่ไหม
ของฉัน
ความฝัน
ลงทันแล้ว
แสงคุณธรรมพิพากษา
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไงของเด็ดเลยใช่ไหม
ตามตามตันตัน ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่งยา เฮ้ยยา
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบพยายามเบามือแล้วกันนะ
แสงสว่างทั้งปวง
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ ยะฮู ชึกชึกบูมร่วงไปซะ เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู <laughs> เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์ จงฟาดฟันไปพร้อมจันทรา เชื่อ
ดวงดาวเอ๋ยลงมอบพลัง
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
จงสำนึกในบาปของเจ้า
ภารกิจสำเร็จล้มเหลวล้มเหลวเนี่ยนะเนี่ยนะ
จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำเจ้า
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ความพิโรธแห่งนามเทพเจ้าจะลงทัณฑ์ความชั่ว
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
แสงคุณธรรมพิพากษา
ยะฮู
แสงสว่างทั้งปวง
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ ยะฮู ชึกชึกบูมร่วงไปซะ
ข้า จะลงทันความชั่วร้าย
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
น่าตลกสิ้นดีหอกแห่ง เปลวไฟเอ๋ยจงลุกโชน
ความชั่วจะต้องสูญสลายด้วยดาบแห่งการลงทัณฑ์
จงกลายเป็นเท่าธุลี
จงสำนึกในบาปของเจ้า
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู <laughs> เป็นไง
คว้าชัยชนะ แสงคุณธรรมพิพากษา
จงแผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงเพื่อฟื้นฟูโลก
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์ เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
แสงสว่างทั้งปวง
ล้มเหลว จะพยายามเบามือแล้วกันนะหนีฉันไม่พ้นหรอก ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า ภารกิจสำเร็จ
จงอ้อนวอนแล้วองค์เทพธิดาจะทรงโปรดชี้นำท่าน
ล้มเหลว
ตัวแทนแห่งองค์เทพธิดา
เนี่ยนะ
จงลงทัณฑ์หายนะ เช
ยาฮู ชึกชึกบูมร่วงไปซะ
จงฟาดฟันไปพร้อมจันทรา